ใช้ดอกหรือต้นนำมาแช่น้ำมันจันทร์หรือบดผสมสีผึ้ง แล้วพกติดตัวไว้ทาปาก ทาหน้า ทามือ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถา ปาสุอุชา จิตตังภิกขิรินิเม เจ็ดจบ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ว่านมงคล ไม้มงคล เสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายดี หญิงรัก ชายหลง นั่นก็คือ ว่านจูงนาง นำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนนำไปใช้หรือรักษา ควรศึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยแก่ตัวท่านเอง ว่านจูงนาง ว่านจูงนางนะคะ เป็นหนึ่งในว่านมงคลที่ให้คุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ แล้วเป็นไม้ดอกไม้ประดับมงคล เพราะมีดอกสวยงาม เป็นกล้วยไม้ใต้ดิน ว่านจูงนางนั้นนะคะ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น เช่น ว่านถอนพิษ ว่านนางตาม อึ่งเปราะ และกำปองดิน ความเชื่อเกี่ยวกับว่านจูงนาง คนโบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกว่านจูงนางไว้ในบ้าน จะให้คุณด้านเมตตามหานิยม มีเสน่ห์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน ทำให้คนผู้นั้นมีแต่คนรักใคร่ เมตตาเชื่อฟังคล้อยตาม โน้มใจได้ง่ายอีกทั้งยังเชื่อว่าว่านนี้สามารถกระตุ้นอารมณ์ของอีกฝ่ายให้หลงไหลพิศวาสได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังถือว่ามีคุณด้านการค้าการขาย เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำธุรกิจ เพราะจะช่วยให้การเจรจาติดต่อธุรกิจประสานงานกับลูกค้าผู้คนให้มีความคล่องตัวและประสบความสำเร็จทำให้ค้าขายดี ช่วยเรียกลูกค้าเพราะมีเมตตามหาเสน่ห์นั่นเองค่ะซึ่งนักธุรกิจมักจะต้องมีติดตัวไว้นะคะ ว่านจูงนางนั้นนะคะ ถือว่าเป็นว่านที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะนักเลงหญิงนักเลงชาย เพราะมีความเชื่อกันนะคะว่าหากชอบสาวหรือหนุ่มบ้านใด ก็มักจะเอาดอกเอาต้นว่านนั้นไปแช่น้ำมันจันทร์บ้าง น้ำมันเสน่ห์ต่างๆ หรือผสมกับสีผึ้ง แล้วใช้ติดตัว ใช้ทาปาก ทาหน้า ทามือ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถา ปาสุอุชา จิตตังภิกขิรินิเม จำนวนเจ็ดจบเพราะมีความเชื่อว่าว่านจูงนางนี้มีพลังเสน่ห์เมตตามหานิยมรุนแรงต่อเพศตรงข้าม จึงทำให้อีกฝ่ายคล้อยตามได้ง่าย เชื่อฟังแล้วก็ช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้หลงไหลค่ะ ลักษณะของว่านจูงนางนะคะ ว่านจูงนางนั้นเป็นกล้วยไม้ใต้ดิน พบทั่วประเทศไทยค่ะ ตามป่าผลัดใบชื้น หรือป่าดิบเขา มีลำต้นใต้ดิน เป็นหัวรูปกลมแป้น เรียงต่อกันเป็นแถว เห็นข้อปล้องชัดเจน รากออกตามข้อ ลำลูกกล้วยค่อนข้างกลม ใบเป็นรูปใบหอก แผ่นใบพับจีน เนื้อใบหนา ส่วนดอกนะคะ ช่อดอกจะออกจากเหง้า เกิดก่อนหรือพร้อมกับผลิใบค่ะ ช่อจะยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร ดอกจะเป็นสีขาว กลีบปากสีเหลือง โคนสีน้ำตาลแดง ออกดอกปีละครั้ง ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ การปลูกและการดูแลรักษา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แนะนำให้ปลูกในวันพฤหัสบดีจะดีที่สุดค่ะ และก่อนจะปลูกนะคะ หรือก่อนเวลารดน้ำต้นว่านนะคะ ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบค่ะ จากนั้นจึงรดน้ำว่านก็จะทำให้ต้นว่านมีความขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่านจูงนางนั้นนะคะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ ชอบดินร่วนดินผสมกับมะพร้าวสับหรืออิฐมอนทุบผสมดินใบก้ามปู แล้วดินก็ควรระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดรำไร ชอบน้ำปานกลาง และว่านชนิดนี้จะพักตัวในฤดูหนาวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านและสวน ชุมชนคนรักพันไม้ เรียบเรียงโดย KORAPI เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้การเลือกปลูกว่านหรือการนำว่านมาใช้งาน ก็ควรคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะบางครั้งก็มีทั้งประโยชน์และโทษ หากคุณผู้ชมท่านใดมีว่านชนิดนี้ปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่มี หรือชื่นชอบว่านมงคลชนิดไหน ต้นไม้มงคลชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำ แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมานะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ